สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่วันเกิดพลายบัวบานนะคะ ก็จัดอยู่ที่วัดป่าอาเจียงนะคะ เจ้าของวันเกิดค่ะ หล่อมากค่ะ บัวบาน นี่ก็ สุดหล่อบัวบานค่ะวันเกิด อายุหกปีแล้วค่ะ วันนี้ช้างก็มาร่วมงานวันเกิด เยอะค่ะมากมายนะคะ มีทั้ง ช้างใหญ่ช้างน้อยนะคะ แต่งตัวสวยงามทุกเชือกค่ะ สีหวานแหววนี้ก็น้องอุ้มบุญนะคะ พลายบุญชู โอ้ ชุดลายสวยจังเลยเชือกไหนเนาะนั่น พี่ขวัญค่ะมาด้วยชุดวันเกิดนะคะอืม ขวัญกับควานเต้ยค่ะ โอ้มีรถแห่ด้วยนะคะอลังการมากเลยค่ะวันเกิด บัวบาน ช้างน้อยช้างใหญ่ พ่อใหญ่ก็จะอยู่ กับพ่อมหาทองคำค่ะพ่อมหาทองคำนะคะ โอ้นี่น้อง น่ารักมากเลยค่ะ ใส่ชุดแล้วโอ้น่ารักจังเลย ชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรคะ น้องน้ำโมนะคะโอ้ยชุดสีส้มเลย โอ้ค่ะ เก่งมากนะคะช้างน้อยขนาดนี้ใส่ชุดได้นะคะ นี่ช้างพ่อใหญ่อยู่ฝั่งนี้ค่ะ แป๊บซี่ ขวัญพ่อมหาทองคำพ่อใหญ่ เจ๊อะไรคะ เจ๊ไพบูลย์ โอ้พ่อใหญ่อยู่ใกล้เจ๊ไพบูลย์ค่ะ โอ้สับสน ค่ะแม่ควานเจ๊ไพบูลย์กับเจ๊ไพฑูรย์นะคะ ดูไม่ออกเลย โอ้เสียงค่ะ
มีเสียงด้วยนะคะ
รู้มากค่ะบัวบานแสนรู้มากค่ะ
อยากให้มีรถแห่ สะสมทบทุนกันหลายๆติล่ะเนาะพี่เบลเนาะ บัวนิ่งมากใช่ค่ะบัวนิ่งมาก ดูน้องสี ดูค่ะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยินดีในทาน ในการทำบุญ
การ
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ อาสวะไข
ไข
สิ้นไป
พระนิพพาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน้นเถิด
หน้านุ่นเธอ
สา
สา
สาธุ เข้าไปดูกระทงนะคะ
หลังจากที่ทำบุญใส่บาตรเสร็จก็ จะแห่รอบหมู่บ้านนะคะ เป็นงานวันเกิดนะคะไม่ใช่งานแห่กฐินแต่ว่า ขบวนก็แห่ มาถึงที่หน้าของโครงการเพื่อชาติศึกษาแล้วนะคะ กฐินบัวบานค่ะ นิ่งมากค่ะ ของวันเกิดของเราวันนี้นิ่งมากพลายบัวบาน นำขบ ขบวนค่ะขบวนช้างนะคะที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันเกิดวันนี้ ช้างมาวันนี้เจ็ดสิบเจ็ดสิบเชือกนะคะ ค่ะควาน เอฟ ซี เม้นมาบอกว่าควานเสือว่าเจ็ดสิบเชือกนะคะ มีพระมหาทองคำพระใหญ่ทองเงินพี่ขวัญก็จะอยู่ กลุ่มเดียวกันนะคะ วันนี้พ่อใหญ่ศรีทับไทยกับพ่อเสกไปแห่งานค่ะ ขึ้นมานุ่นพี่แป๊บซี่ค่ะ พี่หนุ่มสุรินทร์ อันนี้ก็กำลังจะอยู่ข้าง ลานแสดงของคนคชศึกษานะคะ
เอาเลยยายวู้ใหญ่ บัวบัวบัวเอาไปตามดนตรีครับยายตอนนี้ มาแล้ว
คุณยายค่ะ เต็มที่ค่ะวันนี้วันเกิดหนูบัว อ๋อนี่ค่ะใช้เพิ่มค่ะ ใช้เพิ่มมารอรับขบวนค่ะวันเกิดท่านขุนบัวบานนะคะ มาแล้วค่ะ อ้าวโอ้ไม่ได้ไปที่ ซุ้มหลังคาเขียวนะคะไปที่วัดป่าค่ะวัดป่า อาเจียงค่ะ โอ้นึกว่าจะไปที่ซุ้มหลังคาเขียวนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไปที่วัดป่าอาเจียงนะคะ ค่ะตอนนี้ขบวนแห่วันเกิดช้างพลายบัวบานก็มาถึงวัดแล้วนะคะตอนแรกนึกว่าจะไปที่หลังคาเขียวค่ะ ก็มาที่วัดค่ะ นำขบวนคือ พลายบัวบานค่ะเจ้าของวันเกิด วันนี้นะคะเค้กวันเกิดหนูบัวค่ะ
วันเกิดด้วยครับ สวัสดีครับผม
โลโลโล
จะมอบพวงมาลัยให้กับคุณแม่นะคะ
จะเดิน บัวบาน
เจ๊ไพบูลย์ค่ะเนื่องในวันเกิดนะคะ
นะครับ ก็จะ นำพวงมาลัยนะครับ ไปไหว้แม่ไพบูลย์นะครับ ไหว้แม่ไพบูลย์ เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีนะครับ เป็นเป็นสิ่งที่พวกเราสร้างให้นะครับนี่คือความรักความผูกพัน เอากราบสวยๆสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีค่ะ บัวบานสวัสดีครับบัวบานสวัสดีครับคุณแม่นะครับกราบสวยๆนะครับ นี่คือ เอาขอเสียงปรบมือให้กับบัวบานหน่อยนะครับนี่คือความรักนะครับคุณแม่ไพบูลย์นะครับ นะครับก็อันนี้คือภาพบรรยากาศของ ความรักนะครับ ที่พวกเราได้จัดให้กับช้างนะครับความรักของคนที่มีต่อช้างนะครับ เพราะว่าพี่น้องเอฟซีทุกช่องนะครับที่อยู่ทั่วฟ้าเมืองไทยอยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับถ้าเห็นภาพนี้นะครับก็คงจะเป็นคงจะอมยิ้มแหละเนาะพูดง่ายคนเรามีอมยิ้ม
ครับผมเป็นภาพประทับใจนะครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ
รถคุณ รถคุณตาค่ะที่จะถวายวัดนะคะ คุณบัวบานก็จะเป่าเค้กแล้วนะคะ
แล้วว่าจะปรับ
เจ้าของนี่ดิ้นเลยฮะเจ้าของเต้นเลยฮะ
โชว์ โชว์สเต็ปก่อนค่ะโชว์สเต็ปก่อน
บ้านนี้ หล่อมากเลยบัวบานวันนี้เจ้าเจ้าหล่อจริงๆนะครับ เอาช้างเชือกเชือกนะครับเต้นนะครับสนุกสนานด้วยกันเลยนะครับถือว่ามีความสุขเนาะวันนี้นะครับคนกับช้างช้างกับคนวิถีชีวิตคนบ้านเรานะครับ ผู้ที่มี ช้างเป็นที่สุดนะครับไม่มีใครเหมือนนะครับครั้งแรกในโลกก็ว่าได้นะครับในด้านการจัดงานวันเกิดช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับใน ในโลก ภาพภาพนี้คงจะได้ ออกไปให้เห็นในหลายๆ
คล้ายๆเมลอนครับ
เอ้ยคุณแม่ทองใสนี่ มีความสุขมากๆเลยนะครับ นี่นะครับความรักระหว่างคนกับช้างช้างกับคน เราไม่มีอะไรมากนะครับจากตาสายตานะครับจากการปฏิบัตินะครับมีปฏิบัติชอบต่อกันนะครับ ช้างก็มีความสุขคนก็มีความสุขนะครับนี่คือวิถีชีวิตคนกับช้าง เอาถึงเวลาเป่าอย่างบัวบานเป่าเค้กลูก โอ้ you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
บัวบานขอบคุณครับบัวบานขอบคุณ
โอเคนะครับ สุขสันต์วันเกิดบัวบานนะครับ อ่ะ
วันเกิด
อะไรนะ
บัวบาน ให้บัวบานมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเป็นที่รักของแม่แม่เอฟ
ครับ เอ่อนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป่าเค้กเสร็จเรียบร้อย
ซีตลอดไปนะคะ
เอาตากล้องที่อยู่ฝั่งสไลด์ระวังเข้าไปฝั่งนั้นไอ้ด้านนู้นครับ
สองสองสามสี่
อ่า
ใช่ไหมตัวนี้ไหมฮะ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับคุณพ่อตุ๋ย ไปโอ้โห เกิด อันนี้คือ เค้กวันเกิด เป็นผลไม้นะครับ
กินไปแล้วครับกินไปแล้ว กินสมใจอยาก
นะครับก็ถือว่าเป็น ชีวิตหมายดีนะครับโอ้โหมีอะไรเด็ดปานนะครับ ของขวัญ โอ้โห ตายแล้วเนาะลูกเอ้ย
วันเกิดน้องบัวบาน
ทำบุญอะไรในชาติปางโกรธเกิดเป็นคนเด้อคุณแม่แต่นะครับ สี่หมื่น บาทนะครับคุณแม่แต่มอบของขวัญให้กับบัวบาน สี่หมื่น บาทนะครับโอ้โหสาธุ นี่
ยอดมากเลยค่ะ
เอาคุณแม่แต่ สี่หมื่น บาทต่อไปนะครับ เอฟ ซี คุณทัชนัน
พวงมาลัยของบัวนะคะ
ทัช ทัชนันเนาะ เก้าพัน บาทนะครับ เก้าพัน บาทนะครับโอ้โห คุณแม่รัชนี
เลยนะคะ
มอบให้บัวบาน สองหมื่น บาทนะครับโอ้โห ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับ เอาเป็นคะแนนครับ แม่รัชนีนะครับ
ค่ะพวงมาลัยยังเยอะ
สองหมื่น คะแนนนะครับเราลืมไป นะครับ แล้วก็จะมี คุณแม่อะไรนะคุณ
ดูค่ะของขวัญวันเกิด
คุณแม่อาชา หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ หนึ่งหมื่น คะแนน มอบให้บัวบานเนาะ
สวยมากค่ะ
คุณแม่รจนา แปดพัน คะแนนนะครับ คุณแม่กันกมล ห้าพัน คะแนนนะครับโอ้โห
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเป็นพิธีกร ครับ ขออนุญาตไปทางเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะฮะวันนี้เดี๋ยวขออ่านรายชื่อเองแล้วกันเนาะนะขออ่านรายชื่อเองเพื่อความ คล่องแคล่วและความบันเทิงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนทำมาหมดเลยนะทั้งหมดประมาณสองแสนนะ สองแสนเอาสาธุพร้อมกันหน่อยครับ เอาสาธุสาธุ มอบให้น้อง
ทำบุญมาด้วยอะไรคะ
มอบมอบไปแล้วนะครับตอนนั้นมอบก่อนไปแล้วนะครับของคุณแม่แต่ของคุณแม่รัชนีของคุณแม่ทัชนันขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับลำดับถัดมาครับผมของคุณแม่วาสนานะครับจากเกาหลีใต้หนึ่งหมื่นคะแนนครับผมปรบมือ
หนูบัว
ตัวตัวเลยพี่น้อง ลำดับถัดมานะครับพวงเดียวกันนะฮะของคุณแม่แตนจากอังกฤษครับพวงนี้หนึ่งหมื่นคะแนนเหมือนกันครับผม สองพวงสองข้างสองหมื่นคะแนน ใส่ก่อนใส่ก่อนคุณตาคุณตา คุณตา สองข้างสิครับสองข้าง
สองข้าง
ได้ไหม บัวบานบอกอีหยังวะนะครับไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาเลยนะครับบัวบาน
อะไรเต็มตัวเลยบัวบาน
ลำดับถัดมาครับผม
อะไรเต็มตัวเต็มหู
ของคุณแม่จี๊ดนะครับจากไต้หวันหนึ่งหมื่นห้าพันคะแนน โอ้โหกันตึมกันตึมมวนอิหลีพี่น้องกันตึมกันตึมเปิดดังๆกว่านี้สักนิดหนึ่งได้บ่ โอ้โหนะครับ อ่าโอเคโอเคลำดับถัดมาครับ
สงสัยพวงมาลัยนี่จะไม่หมด
ของ จิมวาสนา
ไม่มีที่จะไว้เลยใช่ไหมวันนี้
นะครับ และคุณแม่กันกมล
อะไรนี้
ท่านละ
บัวงงเลยค่ะ
ห้าพันคะแนน
ที่จะไว้เลยนะคะเนี่ย
โอ้โหนี่เขาเรียกว่าชุดนี้นะฮะชุดบัวบานชุดขาวนี้ราคาเป็นแสน สองแสนคะแนน ไม่ออกนามนะครับคุณแม่ไม่ออกนามมอบรางวัลให้น้องบัวบาน
ชุดขาวราคาสองแสน เราอยากได้กับเขาค่ะชุดอย่างนี้
แปด พันคะแนน ให้เรียกเขาว่าเสียบัวนะครับวันนี้ อ่าเสียบัว
เสียบัว
ขอกูในเด้อบัวเอ้ย
วันนี้
เออ ขอพอกูในเด้อ คุณแม่อมรรัตน์นะฮะ
นิ่งอีกต่างหากนะคะวันนี้
ห้าพันคะแน
ได้พวงมาลัยเยอะได้คะแนนเยอะ
น
สุดยอดมากพลายบัวบาน
ฮัลโหล test มะเขือ test มะขาม
สุตาห้อย
test
ให้ตุ้มหูเท่าๆกันหน่อย เดี๋ยวจะเอียงข้างนะคะข้างนี้ยังไม่มีเลย
อ่ะลำดับถัดมาครับผม คุณแม่วิวจากต่างประเทศนะครับมอบให้หนึ่งหมื่นคะแนนค่ารถสิบล้อผมปรบมือ สิบล้อบัวเขียวก็มา
ไม่หมดนะคะยังไม่หมดค่ะ วันนี้พวงมาลัยหนูบัวเยอะมากค่ะ
มีแต่แบงค์สีเทาๆเลยนะคะ
ลบลบ
มีแต่แบงค์สีเทาค่ะสีเทาสีแดง
ลำดับถัดมาครับผมของคุณแม่มินตราคุณแม่มินมิน
ลายตาไปหมดเลยค่ะ ลายตาไปหมดเลยพวงมาลัยบัวบาน
เยอะจริงๆใช่ไหม
คุณแม่มินตานะครับ จากสวิตหนึ่งหมื่นคะแนนครับผม โอ้หนักแล้วหนักแล้ว
ยังก็ยังรับได้อยู่ค่ะยังรับอยู่
ออกข่าวไหมเนี่ยจะได้ออกข่าวไหม ได้ออกข่าวไหมเอ่ย
ยังรับได้อีกเยอะนะคะ
ถัดมาครับผมคุณแม่ปลาจากกงคุณแม่ปลาจากฮ่องกงห้าพันคะแนน สาธุครับสาธุ และยังมีมอบให้มารด้วยนะครับควานซุ้มหลังคาเขียวนะฮะส่วนช้างที่มาร่วมงานจะเพิ่งกลับเด้อนะครับทางเรามีซองเปล่าแจกให้นะครับ
โอ้ซองเปล่านะคะ
ลำดับถัดมาครับผมคุณแม่พิมมี่นะฮะ
ทีมงานจะมีซองเปล่าแจกนะคะ
หนึ่งพันห้าร้อยคะแน
เดินตามหนูบัวก็แล้วกัน
น อาร์ตที่เหลือหลาย
เพราะว่าเรามีซองเปล่าใช่ไหม
เออเรามีซองเปล่า
เราต้องเดินตามหลัง
ลำดับ
ใช่
อาเซียบัววัน
ครับผม
ใช่ใช่
นี้
คุณแม่อุสีชา
ค่ะ ภาพแจกซองเปล่าเราก็ต้องเดินตามหนูบัว
สามพันคะแน น
วันนี้เป็นเสียค่ะวันนี้เป็นเสีย
โอ้เยอะมาก
ต่อไปต้องเรียกเสียบัวนะคะ
ถัดมานะครับผมลำดับถัดมา ฮะ หลุดแล้ว ของคุณแม่ เดซี่เลิฟนะฮะเดซี่เลิฟสามพันคะแนน ดับถัดมานะครับของ หนูพิ โหล ลำดับถัดมาของคุณแม่หนูพิษครับสอง พัน โลโล โอเคครับลำดับถัดมา ของคุณบุญญานุชสามพันคะแนน
รับได้ค่ะ
สี่
รับได้ทั้งวันนะคะ
ไมค์ตัวนี้ครับไมค์ตัวนี้
เริ่มเริ่มมีการจ่ายสวยกันแล้วนะครับ
ถ้าได้แบบนี้ยืนโลได้ทั้งวันนะ
ลง สี่เช็คทดสอบลง
ต้องไปไหนก็ได้ค่ะ
ต้องมีใช่ไหม
รับ
ของก็มีประมาณนี้ใช่ไหมโอเค
โอเคครับผมก็คือประมาณนี้ เราเราอ่ะโอเคครับ
ลำดับถัดมาผมของคุณพี่หวานเราเองครับห้าพันคะแนน
พี่หวานนอร์เวย์
ครับ ลำดับถัดมาของ คุณแม่โสจิราครับออสเตรเลีย
อันนี้เสียงไมค์ที่เหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ
สามพันคะแน น จากคุณแม่ เอ็น โอ ไอ ครับคุณแม่หน่อยคุณแม่น้อยสามพันคะแนน จากคุณแม่นะครับผมห้าพันคะแนน จากคุณแม่กัลยาสามพันคะแนน
ของขวัญยังเหลือเยอะเลยค่ะของขวัญยังเหลือเยอะ
บัวจะเอียง
โอ้เสียบัวค่ะ
เข้ากันนะคะ
อันนี้เป็นเสียบัวนะคะเสียบัว
พันคะแนน พ่อหักแล้ว สั่งของพ่อหักแล้วพี่น้อง จากคุณแม่ครับ
โอ้
ตกใจ
โอ้
สั่งตกใจ ครับครับสั่งกันเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวบัวบานตื่น เออ
หนักคอนั่น
ตาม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 
หนักคอกันหนักคอ
โอ้หนักคอ บัวบานหนักคอแล้วค่ะ อาบัว อาบัว อาบัวตกใจแล้วค่ะ อาบัวบัว
เก็บเงินก่อนใจเจ๊
เก็บทางไหนแล้วคะ บัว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  บัวไปแล้ว
บัวไปแล้วบัวไปแล้ว
บัวตกใจนะคะ
โอ้ยพี่น้องตื่นลำโพง เป็นดีไปไกลแล้ว
ตกใจเสียงไม้นะคะเมื่อกี้ค่ะ
โอ้ยพี่น้องนาทีระทึกเกิดขึ้นตลอดเวลาครับน้องบัวบาน โมแมนเลขสี่หกโอ้มือดีหนึ่งหกหนึ่ง สื่อเลย ตื่นเต้น โอ้ยตกใจนะครับก็ตกใจเสียงไมค์ที่มันดังคึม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 นะครับเมื่อกี้
เมื่อกี้น้องบัวตกใจเสียงไม้นะคะ
ไฟอาดลานนะครับพี่น้องมัน ทีแรกครับบ้านเลย อ่ะพวงมาลัยคล้องใหม่ก่อน จะได้ถ่ายรูปแบบสวยๆนะครับอ่ะขอขวัญกำลังใจนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องบัวอีกครั้งหน่อย อ่ะมาต่อมามามาต่อต่อต่อพี่น้องที่ได้ตั้ง แล้ว ลำดับถัดมานะครับของ
คุณแม่ไก่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน ลำดับถัดมาครับของคุณป้าเล็กกี้ หนึ่งพัน คะแนน ของคุณแม่นะฮะสโรชา หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน คุณแม่ชวีวันธรรมนุนะฮะ หนึ่งหมื่นคะแนน ลำดับถัดมาครับ เสียบัวสิโปรยท่านตรงไหนพี่น้องเห็นบอ คุณแม่กุ้งนะฮะ สองพัน คะแนน นะครับของคุณแม่ อรวรรณนะฮะ Happy Birthday น้องคริสด้วยนะครับสุขสันต์วันเกิด
ของขวัญเสี่ยบัวก็จะเก็บไว้แล้วนะคะ อันนี้ต้องเรียกเสี่ยค่ะ ไม่หมดค่ะอีก <laughs> เขา <laughs> อ่าอันนั้นเพิ่นอันนี้หลุดซิบบ่หมดค่ะหลุดซิบบ่หมดค่ะ <laughs> อ่าตอนนี้ก็มาเก็บภาพค่ะ ช้าง ก็มายืนเรียงแถวค่ะ เก็บภาพนะคะ งานวันเกิด เสี่ยบัวค่ะ ก็จะให้ ค่าขนมช้างที่มาร่วมงานวันเกิดด้วยนะคะ เจ้าภาพก็จะมีค่าขนมให้ด้วยค่ะ
หนึ่งสองสาม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวนะครับรับเงินบริเวณ ธงขึ้นช้างอ่ารับซองรับซองรับซองเปล่านะครับบริเวณ ลงช้าง นะครับ
รับซองเปล่าค่ะ <laughs> รับซองเปล่าแล้วเราก็จะเดินตามเสี่ยบัวนะคะ
อ่ะโอเค ครับขอบพระคุณช้างทุกเชือกนะครับเอฟ ซีทุกท่านที่ เข้ามา ครับ อ่ากดติดตามกดไลค์เข้ามาร่วมงานของเราในวันนี้ เราก็ไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากวิดีโอดีๆให้พวกท่านได้ดูได้ฟังได้รับชม ครับ
ช้างก็ทยอยค่ะ
ทางหุ่นเด้อทางเกยเด้อเด้อซ่องสีชมพู
ทยอยไปรับซองค่ะเกยค่ะเกยขึ้นช้างที่ วัดป่าเจียงนะคะที่
ลูกค้ากับเขาให้พี่น้อง
เกยที่นู่นนะคะ
บัวบาน
แต่เพชร ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ขออวยพรให้เสี่ยบัวค่ะ
ไพบูลย์ไพบูลย์ คือฝ่ากไปเอาแท้
มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เจ้ามานี่ก้อนเจ้าน่ะ ไพบูลย์
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอให้เสี่ยบัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ก็ยังไงข่าวช้างนะครับเรามีนัดกันวันที่สิบเก้านะครับ
เป็นที่รักของแม่แม่เอฟ ซีตลอดไปนะคะ
งานกฐินช้างถ้าเรามีเวลาว่างนะครับ ก็เรียนเชิญ
ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายทองเงินด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ
มาร่วมงานกฐินช้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้ใส่
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่แมส แล้วก็ใส่